มาทดสอบกันงานวิจัยบอกว่าใครทำ3ท่านี้ได้ตุยช้าแน่นอนท่าแรกลุกนั่งขัดสมาธิท่านี้จะใช้วัดความยืดหยุ่นและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อถ้าทำได้ smooth ไม่เอียงไม่ล้มแปลว่าเราอายุยืนมากกว่าค่าเฉลี่ยแน่นอนมาเฮ้ย ท่าที่ 2 โหนบ่าท่านี้ใช้วัดมวลกล้ามเนื้อทั้งร่างและแรงบีบมือผู้ชายต้องทำได้60วินาทีผู้หญิงต้องได้30วินาทีถ้าทำได้อายุยืนแน่นอนมา ทำได้เยี่ยม ท่าสุดท้ายวิดพื้นท่านี้ใช้วัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรวมถึงสุขภาพหัวใจผู้ชายต้องทำได้40ทีผู้หญิงต้องทำได้20ทีมาลองดูกันทำได้อายุยืนแน่นอนมา ไม่ไหวแล้ว โอ้ย จากการทดสอบพบว่าผม อาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้ ทำไม ทำไมกัน ทำไมทำไม่ได้ ทำไม สู้ดิปะสู้ล้อเล่นถ้าเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนี้ก็ยังกลับมาอายุยืนได้นะครับมาสุขภาพดีไปด้วยกันเด้อ โจนส์สลัด